ความเดิมตอนที่แล้ว
U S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  สามตัว U แล้วก็ H สามตัว
โอเคผ่านแล้วผ่านแล้วเหลืออีกอันนึงไอโต
โอเค
โซล่าโซล่า
ฮะ
โซล่า ฝากและคุณด้วย
ฝากแล้วคุณนะ กี่นาทีคุณเดียว
หมดเวลาเลย
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
โอเคเอานะครับสวัสดีผมกาผม newzkung กับเกม Keep Talking and Nobody Explodes นะครับผมเกมกู้ระเบิดกันอีกเช่นเคยนะครับผมรอบนี้ก็ได้ผู้ช่วยคนใหม่มาอีกแล้วนะครับไหนขอเสียงหน่อยเร็ว
สวัสดีครับเย
ใค้รเอ่ย
BankGarmo GameCaster ครับผม
BankGarmo GameCaster นะครับผมรอบนี้ก็ผู้เชี่ยวชาญระดับเทพอีกคนหนึ่งระดับ
ครับผม
เขาเรียกว่า genius ใช่ไหม genius
อืมประมาณนั้นมั้งครับ <laughs> ไม่รู้นะ
ดูกันซิว่า ชายคนนี้ที่จะมาช่วยผมแก้ระเบิดเขาจะเก่งกาจขนาดไหน
หรือจะเหลวทั้งคู่
มาก็เพื่อเป็นการทดสอบทดลอง เรียกว่าไงเดี๋ยวก็ เหมือนกับว่าซ้อมก่อนขอเล่นระเบิดแรกเหมือนเดิมก่อนนะสำหรับคนแรกที่สำหรับครั้งแรกที่มาเล่นกับคนใหม่อะไรอย่างนี้นะครับผม
โอเคครับ
อ่ะ ก็ระเบิดลูกแรกจะมีเวลา5 ทีแล้วก็มีอยู่3โมดูลก็คือมีตัว ไอ ที่ต้องแก้3ตัวนะครับผมมาผิดได้3ครั้งด้วย
โอเค
ไหนลองเล่าประสบการณ์การแก้ระเบิดผู้กับการ <laughs> ผู้เชี่ยวชาญดิคุณแบงค์
โอ้ผมไม่เคยทำมาก่อนนะผมนะถ้าผิดพลาดอะไรก็ ตายคู่ครับ
นะมาโอเค
โอเค
ระเบิดมันมาแล้วครับผม
อืม
มันก็มีทั้งปุ่มทั้งเอาปุ่มก่อนแรกปุ่มมีปุ่
ปุ่ม
มอบอสีแดง
อ๋อโอเคครับผม
ดูสิว่าจะเป็นไง
อ่ะบอร์ดสีแดง อ่ะบอร์ดอ่ะบอร์ดอ่ะบอร์ดบอร์ดอ่ะบอร์ด เดี๋ยวไอ้ปุ่มที่มันต้องกดค้างอะไรด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ปุ่มแดงๆกลมๆใหญ่ๆมีคำว่า ABORT
เดี๋ยวปุ่มสีอะไรนะฮะ
แดงครับแดง
ปุ่มสีแดง
สีพระเอกเลยอะ
เชียบ ปุ่มสีแดง นี่บอกว่าปุ่มบอร์ดต้องเป็นปุ่มสีน้ำเงิน
ข้ามข้ามนะไม่ใช่ข้ามไปข้อต่อไป
อืม มีแบตเตอรี่กี่ก้อนฮะ
อ๋อโหประมาณ <laughs> โคตรเยอะ
โอ้โห
6 ก้อน
เออโอเคครับผมนะให้กดปุ่มค้างไว้
แบตเยอะมาก ขึ้นแถบสีน้ำเงินครับผมน้ำเงิน
แถบสีน้ำเงินก็ให้เอาปุ่มเอามือออกตอนที่เลขอยู่มีสี่อยู่ในตำแหน่งใดก็ได้ครับผม
เมื่อกี้4 นาทีเพิ่งผ่านไป
เอาเลขสี่อยู่ตรงไหนก็ได้ฮะ
<laughs> โอเคโอเค ได้แล้วได้แล้วผ่านแล้วผ่านแล้วต่อไป
เอ้ย
ได้แล้วใจมาใจมาได้1ด่านแล้ว
พอได้พอได้พอได้
ต่อไปเป็นปุ่มสี่ปุ่มเป็นสี่เหลี่ยมๆอ่ะ
อ่า
สัญลักษณ์สัญลักษณ์
อ๋อเสร็จแล้วโอเคครับผมมา
ก็มีตัว B เล็กกับตัว T ใหญ่ซ้อนกัน
โอเคผมเห็นแล้ว
มี question mark กลับด้าน
อ่าโอเคโอเคโอเค
มีตัว K แบบว่ากลับซ้ายไปขวา นึกออกปะ
อ่าเคกับซ้ายไปขวาอ๋อก็คือสองด้าน
ใช่ใช่ใช่แล้วก็รูปหน้าแลบลิ้น
โอเคครับผม แลบลิ้น โอเคครับผมก่อนอื่น T ใหญ่กับ B ซ้อนกัน
โอเคได้ผ่านแล้ว
K สองข้าง
เรียบร้อย
ไอเครื่องหมายคำถามหันลอง
โอเค ผ่านแล้ว
โอ้โห
เล็ก หนึ่ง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 อย่างหนึ่งอย่างหนึ่งเป็นสายไฟสายไฟ
อ๋อเลยอย่างหนึ่ง <laughs> ตกใจโอเคผมสายไฟสายไฟโอเคมีกี่สายฮะ
ไม่เร็ว มี6สายโห
โอเคครับผม
สีตั้งแต่บนลงล่างนะมีเหลืองเหลืองน้ำเงินเหลืองเหลืองขาว
โอเค เหลืองเหลืองน้ำเงินเหลืองเหลืองขาว ไม่มีแดงใช่ไหมฮะ
ไม่มีครับผม
อ่า ตัดเส้นสุดท้ายครับ
โอ้ผ่านแล้ว
ไงอะ <laughs> โอ้โหงงเลย
อืม โอ้โหนี่ประสบการณ์ครั้งแรกใช่ไหม
ใช่ใช่โอ้โหกูวิ่งทำมันได้ยังไงไม่อยากเชื่อเลย
โอเคผมรู้สึกว่าผมไว้ใจคุณแบงค์ได้
โอ้ยเสียวๆเหมือนกันนะโอ้โหดีนะที่เรายังดูอะไรมาบ้างนิดนึง
อือหือ ก็ รู้สึก เขาเรียกว่าอะไร <laughs> วางใจได้ที่จะเล่นด่านโหดกว่านี้
อืม โอ้โอเคครับผมนี่น่าจะไหวนะใจมาใจมาลองดูลองดู
มาด่านต่อไปที่เราจะเล่นกันเอาเป็นว่าขอข้ามไปสัก อันนี้ในการ
อืม
one step up อันนี้ผมเคยเล่นกับ รันเปียแล้วเวลาที่ทำได้คือ4นาที11วินาที
โอ้แต่ก็ยังผ่านอยู่ใช่ไหม
หรือ ผ่านอยู่แต่ตายหลายรอบ
หวีกรรม
<laughs> ดูกันซิว่าเรื่องกับคุณแบงค์จะเป็นยังไงมาตอนนี้จะมีระเบิดแปลกๆอยู่ลูกนึงนะ
โอเคครับ
ถ้าทำไม่ผิดนะครับผมซึ่งมันจะลำบากตรงนี้
ระเบิดแปลกๆโอ้โอเคครับต้องเตรียมตัวไว้
ขอแปลกๆก่อนแล้วกันผมว่า
โอ้
มาแล้วมันโอเคมาแล้วตัวเลข มีโอ้โหมี2อย่าง
ตัวเลข อ๋อตัวเลขที่ต้องจำตำแหน่งกันนะ
ตัวเลข เป็นจอแล้วก็มีตัวเลข4ตัว
โอเค
หน้าจอเป็นเลข3อะ
หน้าจอเป็นเลขสามโอเคผมนะถ้าหน้าจอเป็นเลขสามไปกดปุ่มอันดับสามครับ
ลำดับ3ลำดับ3คือเลข3โอเค
โอเค
จำไว้ <laughs> ต่อไปจอขึ้นเลข3
จอขึ้นเลขสามให้กดปุ่มอันดับที่หนึ่งครับผม
ลำดับที่1เลข3เหมือนกันโอเคอยู่ตำแหน่ง1
โอเค
โอเคต่อไปจอเลข4
แล้วก็เลขสี่ให้กดหมายเลขสี่เลยครับผม
โอเค เลข4อยู่ตำแหน่งสุดท้ายโอเครอด
โอเค
ต่อไปจอเลข2
จอเลขสองให้กดปุ่มลำดับที่หนึ่งครับผมตอนนี้
ลำดับที่ 1เลข3ด้านหน้าสุดโอเค
โอเค
อันเดียว
เลขอะไรอะ
เลข4เลข4
เลขสี่ให้กดเลขเดียวกับตอนสามก็คือ
สี่
เลข
เลขสี่
สี่
หลอดหลอดหลอดไว้
เอ้ยได้อะเอาจริงนะวะ
ได้ได้โอเคโอเคมียันหนึ่งมีอย่างที่เพิ่มใหม่คือเป็นสี่สีสี่สี
งอ สี่สี่สี อ๋อสี่สีที่เป็นสี่เหลี่ยม ด้านข้างหมุนออกมาเงี้ย
ใช่ใช่ครับผมมันจะมีไฟกระพริบอยู่ด้วย
โอเค อ่ะได้ครับโอเคพร้อมแล้ว
กระพริบสีเหลืองอยู่ครับผม
เหลือง ก็ ครั้งเดียวครับ
อือฮึครั้งเดียวอยู่
กดเขียวครับ
กดเขียวโอเค
อืม
ต่อไปเหลืองเขียว
กด เขียวเหลืองครับ
เขียวเหลืองโอเคโอเค
โอ้ย
ต่อไปเหลืองเขียวเหลืองก็เขียวเหลืองเขียวปะ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
เขียวเหลืองเขียวโอเคผ่านแล้วต่อไปปุ่ม
ง่วง <laughs>
<laughs> ทุกปุ่มเดิมนะเอาบอร์ดสีแดงกดค้างปะ
เอาบอกสีเอาเหมือนเดิมครับงั้นก็เหมือนเดิมครับผมนะค้างเลขสี่
โอเคค้าง สีฟ้าได้เลขสี่ใช่ไหม
ฮะ
ค้างแล้วสีฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำ
สีอะไรนะฮะ อ๋อโอเคโอเคได้เลขสี่ครับ
โอเคสี่โอเคสุดท้ายสัญลักษณ์
แต่ละโอเคครับผม
ผ่านแล้วผ่านแล้ว มีตัวพายกับด้านพายบอกว่ามันตัวเหมือนพายอ่ะแต่เป็นตัวพีกับด้าน
ตัวพีไม่คล้ายๆกับโน้ตตัวโน้ตเพลงมา
ใช่ใช่คล้ายๆตัวพายพายอากำลังสองกันอ่ะ
อ๋อโอเคผมเอาตัวต่อไปก่อนนะ
ไม่ใช่ม้ากับด้าน
โอเคโอเค
ตัวบีเล็กทีใหญ่ที่เคยเมื่อกี้เนี่ย
โอเค
แล้วก็ตัวคล้ายลูกน้ำเลขหกอ่ะ
ลูกฮะลูกน้ำเลขหก
ก็เหมือนระเบิดอ่ะกลมๆมันมีเหมือนกับสายๆดึงมายื่นมา
เบิดกลมๆแล้วมีสายหนึ่งยื่นมา
เหมือนเลขหกอ่ะลักษณะเหมือนเลขหกอ่ะ
ลักษณะเหมือนเลขหกแต่ว่าหกแล้วมันมีหัวแบบย้อยนิดนึงเนี่ย
นะทำนองนั้น
โอเคผมนะเลขหกก่อน
โอเคโอเค
แล้วก็ไอตัว P
โอเค
แล้วก็T ใหญ่เล็ก
ผ่านแล้วโอ้โห
เอา เฮ้ย
เอ้ยเวลาดีอ่ะ
ทำได้ไง
อืม2 นาทีคือ3 นาทีอ่ะ
ว้า
โอ้
ทำไปได้
สถิติใหม่
<laughs> โอ้โห แปลว่า work ครับแปลว่า work
อุ่นใจมากเลยคุณแบงค์ <laughs> บอกเลย
โอเคโอ้โหจะทำได้ไง
ตอนเล่นกับรันเล่นกับรันเปียวเล่นกับโซไลท์ตอนนี้คือตายล้วนหรือวะ
<laughs>
โอเค
พอดีมันก็มึนๆเลยแต่ก็น่าจะได้เนี่ยเฮ้ย
งั้นเราจะข้ามไปด่านที่ไม่เคยเล่นกันเลยไหม
โอ้โอเคครับลองดู มาถึงขั้นนี้แล้วก็ไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้
ครับผมด่านนี้ชื่อด่านคือ something different
อืม
อันนี้ด่านนี้จะมีระเบิดเท่ากับด่านแรกที่ผมเล่นกันนะคือ3ลูกแต่ มันจะมีแปลกๆบางอย่าง
ไอ้พวกโอเคครับผม
ซึ่งด่านนี้เล่นกับไอโตโซล่าไม่ผ่านมาดูซิคุณแบงค์จะเล่นผ่านหรือไม่
โอเคยังไม่เคยมีใครผ่านเลยไหม
ใช่
โอเค
มาเราเชื่อในคุณแบงค์
ได้ครับต้องลองดูวิ
โอเคด่านนี้จะมีสีสีไว้ก่อนนะที่ผมอยากจะลองดูคือ
อืม
มันจะเป็นสายไฟ ที่มีเลข1 2 3กับ A B C อ่ะ
1 2 3 A B C โอเคครับผม
มันมีแต่สายดำรอบแรกมีสายดำ3เส้น 1C 2B 3B อ่ะ
สายดำเท่าไหร่เส้นนะฮะ
มี3เส้นตอนนี้3เส้น
สายดำสามเส้น
เชื่อม1กับ C 2กับ B แล้วก็3กับ B
หนึ่งกับ C สองกับ B สามกับ C
3กับ B 3กับ B
อืม ตัดสายตัด สายตัดเส้น B ฮะ
มันมี2เส้นนะ 2B กับ 3B ตัด2เส้นเลยปะ
สอง B สาม B ตัดสองเส้นเลยฮะ
โอเค แดง
<laughs> ตายผมดูผิดแน่
เอาไงดีตัดต่อปะมี 3B อยู่ 2B ตัดไปแล้วไม่ได้
เอาอันที่เรารู้กันก่อนดีกว่าอันนี้ไว้ตอนท้ายกันครับ
<laughs> โอเคสายไฟมี6สายสายไฟธรรมดา
ไอ้ไฟดำๆหกสายโอเคกำเกียวผม
เป็นจากบนลงล่างนะ
ครับ
ดำเหลืองแดงเหลืองแดงขาว
หกเส้น
6เส้นใช่ใช่
ดำเหลืองแดงเหลืองแดงขาว
อือฮึ
อืมโห ดำเหลืองแดง มีเหลืองสองอันนะ
ใช่ครับผม ว่าไงแล้ว
ไอ
3ทีแล้ว
ตัดเส้นที่สี่ฮะ
4โอเค
ได้ไง
รอด
โอเค
ต่อไปสี่สีสีเขียวกระพริบอยู่
สีโอเคสีเขียวกระพริบอยู่ให้สีเหลืองครับ
โอเคต่อไป เขียวน้ำเงิน
เขียวน้ำเงิน เหลืองแดง
เหลืองแดงไม่ใช่เหลืองแดง
ฮะ
พี่2ครั้งแล้ว
ผิดสองครั้งแล้วเหรอ โอเคตอนนี้อะไรอยู่ฮะ
เขียวน้ำเขียวน้ำเงิน
เขียวน้ำเงินเขียวน้ำเงิน เขียวน้ำเงินเหลือง กดเหลืองก่อนแล้วก็ แดงอะไร
ตายแล้ว
เอา โอ้มันเริ่มลนตอนท้าย
คือรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าไอ้ด่านเนี้ยถ้าเกิดว่าผิด1ครั้งจะเปลี่ยนเป็นปุ่มอื่นอ่ะใช่ปะ
อ่าใช่เอาแล้วตอนแรกผมบอกไปพี่นี่คือผิดเลยอะ
ไม่เหลืองมันถูกแต่ว่าไม่ใช่เหลืองแดงอ่ะไม่รู้เหลืองอะไร
กรรม
ไม่เป็นไรเอามา
โอเคครับผม โอ้โหยากยากนี้
เราผ่าน เริ่มยาก
เราเคลียร์อันที่เข้าใจก่อนเดี๋ยวอันที่เราไม่รู้เดี๋ยวเอาไว้ตอนท้ายเลยได้ครับจะได้
ได้ครับได้
ใช้เวลา
โอ้โหโอเคสายไฟก่อนก็ได้6สายเหมือนเดิมนะครับผม
โอเค ครับผม
มีแดงดำน้ำเงินเหลืองแดงแดง
แดงดำน้ำเงินเหลืองแดงแดง แดงดำน้ำเงินเหลืองแดงแดง
อือหือ
อ๋อ ตัดสายที่สี่ฮะ
สี่ โอเคโอเครอดรอดต่อไปตัวเลข
เฮ้ย
ขึ้นหน้าจอสี่ตัว
โอเค
เลขสองเลขสอง
เลขสองขึ้นก่อนให้กดปุ่มระดับสองครับ
อันดับสองคือเลขสองเหมือนกันโอเค
โอเค
ต่อไป เลขสี่
เลขสี่กดตำแหน่งเดิมกับตอนแรกครับผมนะคือเลขตรงที่สองอันดับสอง
โอเคก็คืออันนี้เลขหนึ่งโอเครอดรอดสองหนึ่ง
โอเค อืม
ต่อไปเลขหนึ่งหนึ่ง
เลขหนึ่งให้ กดเลขเดียวกับอันที่สองคือหนึ่งครับ
หนึ่งโอเค ก็อยู่ตำแหน่งแรกโอเค
โอเค
สองหนึ่งหนึ่ง
อืมอืมอืม
เลขสองเลขสอง
ตอนนี้เลขสองก็ให้กดอันกดปุ่มที่หนึ่งครับอันดับที่หนึ่งอันดับที่หนึ่งอันดับที่หนึ่ง
อันที่หนึ่งคือเลขสองโอเค
โอเค
สุดท้าย เลขหนึ่ง
ให้กดเลขเดียวกับด่านหนึ่งคือ
สอง
โอเคครับผม
โอเคเหลือแต่สายไฟปริศนานั้นหนึ่งสองสาม A B C
อันเดิม ไหม กำเวรแล้ว
3 นาทีครึ่งอย่าลนใจเย็นๆ
โอเค
ตอนนี้มีสายไฟสองสายที่ติดอยู่คือเลข 1A เป็นสายสีดำแล้วก็ 3B เป็นสายสีแดงครับผม
อืมสีดำคือสายแรก
1A
1A ตัดอันแรกครับ
โอเคแล้ว 3B ต้องตัดปะ
เดี๋ยวครับสาม มันเส้นที่เท่าไหร่อะเส้นสองใช่ไหม
เส้นสองไม่มีมีข้ามไปสาม 3B เป็นสีแดง
เส้นที่สามเป็นสีแดง
อุ้ย
อะอะไรตกใจ
มันมีเสียงในกระปุกในเกม
อ๋อ ไม่ต้องตัดครับผ่านไป
ผ่านนะโอเค
อ่า วี
ต่อไปเป็นเลขสี่ห้าหกมาสี่สี่เป็นสี่ไป
ฮะ
C สีดำ
อืม
แล้วก็หกไป C เป็นสีแดงครับผม
สี่ไปซีสีดำ ตัดเส้นสี่ก่อนครับ
โอเค
แล้วก็อีกอันหนึ่งอะไรนะฮะ
หก C สีแดง
หกซีสีแดงตัดมันครับ
ไม่ใช่
เอ้า เช็ด
โอเคผิดครั้งหนึ่งแล้ว อันนี้ผมต้องเลือกระหว่างกดลงไปอีกทีหนึ่งหรือขึ้นไปตัดสายเส้นบนได้อะ
ต่อไป อ่า
3B นั่นต้องตัดปะหรือไม่ต้องตัดข้ามไปต่อ
สามบี
อุ้ยไฟดับ
สาม สามบีสีอะไรฮะ
แดงแดง 3B สีแดง
สามบีสามบีสีแดงไม่ต้องตัดฮะ
โอเคเดี๋ยวนะมืดมากงั้นลงไปต่อนะโอเคผ่านแล้วผ่านแล้วมืดมันไม่เห็นตัวเลขอ่ะ
โอเค อ่ะ
เดี๋ยวโอเคเห็นแล้ว 7B สีดำแล้วก็ 9A สีน้ำเงิน
7B สีดำ 7B สีดำ ตัดมันก่อนครับ 7B สีดำ
โอเค 9A น้ำเงิน
9A น้ำเงิน 9A น้ำเงินตัดมันครับ
ไม่ใช่อ่ะ
มันก็ตั้งเอา
เหลืออันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวนะใจเย็นใจเย็นมันด่านนี้ด่านสุดท้ายแล้วถ้าเกิดตอนนี้ผ่านก็คือชนะ
โอเคอะ
มี3สายตัดให้ถูกต้อง นาทีหนึ่งมี
โอเคสามสายสามสายอะ
10A สีน้ำเงิน 11A สีดำ 12B สีน้ำเงิน
ฮะ12
10A สีดำสีน้ำเงินก่อน 10A สีน้ำเงินก่อน
อืม
แล้ว 11A ก็สีเป็นสีดำ12เป็นสีน้ำเงินเป็นตัว B
10A สีดำ
10A สีน้ำเงิน
10A สีน้ำเงินเดี๋ยวในนี้มันมีไม่ถึง10ทำไมมันเป็น10เลยเหรอ
ไม่ใช่ โอ้ตายแล้วคือมันไม่ใช่ลำดับของตัวเลขมันลำดับการปรากฏตัว คือสมมติว่าน้ำเงินเส้นแรกปรากฏตัวขึ้นมาก็คือนับเป็นเส้นที่หนึ่ง
อ่ะฮะ
โอ้
เอออ๋อโอ้
น้ำเงินเส้นที่สอง ดู A ปะ
น้ำเงินเส้นที่สอง
A ปะ
ตัดมันนะ
ตัดใช่แต่ว่าไม่ทันแล้วระเบิด
โอ้ อ๋อโอ้มัน อ๋อมันเรียงมาอย่างนั้น
คือตัวเลขหมายถึงตัวเลขที่มันขึ้นมันเป็นตัวเลขที่ ในเกมมันเป็นตัวเลขที่บอกลำดับเฉยๆว่ามันมีตั้งแต่1ถึง12มีลำดับอะไรบ้างแต่ว่าที่จะให้ตัดคือตามลำดับที่ปรากฏตัวขึ้นมาว่าเส้นแรกก็คือเส้นที่หนึ่งนับเป็นอย่างนั้นน่ะ นึกออกปะ
อืม เส้นแรกว่าในนี้มันมีทั้งหมดเส้นที่เก้านี่มันคืออะไรฮะ
ก็สมมุติว่ามันจะมีโอกาสที่เส้นสีดำมันจะโผล่มา9เส้นอะไรเงี้ยสมมุตินะ มันอาจจะโผล่มาเป็นเส้นแรกเส้นที่3เส้นที่5
อ๋อ
6 7 8อะไรเงี้ยแต่ว่ามันจะไม่เรียงตามเลขในเกมแต่เรียงตามเลขที่ปรากฏตัวขึ้นมาว่าลำดับที่เท่าไหร่อะไรเงี้ย ก็คือถ้าเกิดว่าไอ้เมื่อกี้
<laughs>
3B ที่เมื่อกี้ตัดผิดตอนแรกอ่ะเอ้ยไม่ใช่ 3B 6B อ่ะ ที่เป็นสีแดงนั่นแหละ
อืม
ก็คือต้องเป็นเส้นที่2เพราะว่าเส้นแรกคือ 3B นึกออกปะ
อ๋อ อ๋อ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 ตามที่มันซ้อนกันเป็นลงไปเรื่อยๆแหละ
ใช่
อ๋อ
สมมติว่าหน้าแรกมีดำกับแดงก็คือดำเส้นแรกกับดำกับแดงเส้นแรก ต่อไปเป็น ดำกับน้ำเงินก็ดำเส้นที่สองกับแดงกับน้ำเงินเส้นแรกอะไรเงี้ย
อ๋อโอเคครับผม
ทำนองนั้น เก็ตไหมเนี่ย
อืมน่าจะพอได้
อธิบายไม่ค่อยเป็นไม่ค่อยเก่งเหมือนกันแต่ว่าเริ่มเก็ตระบบแล้ว แต่ว่า
ครับผม
ต้องได้สิคุณแบงค์
ยังติดอยู่ตรงนี้มันน่าจะเอาอย่างอื่นบ้างนะ
คือรู้สึกด่านนี้จะเน้นที่สายนี่แหละมันจะเป็นตัวหลักของ <laughs> ตัวระเบิดเนี่ย อ่ะมาเริ่มสายใหม่นะตัวนี้แหละ
เออ
มี 2C สีน้ำเงินอันเดียว
เดี๋ยว สองสี่สีน้ำเงินอันเดียว
ก็คือดูสายแรกของน้ำเงินอ่ะ
อ๋อสายแรกของน้ำเงินสองมีได้แค่สองดี
2C
สองสี่ งั้นก็ผ่านได้เลยฮะ
โอเคใช่แล้วโอเคต่อไป 4A สีดำ
อืม
6A สีดำแล้วก็ 5C สีน้ำเงิน
4A สีดำ
ดำอันแรก
4A สีดำตัดอันแรกก่อนฮะ
โอเค
แล้วก็อะไรนะฮะ
6A สีดำด้วย ดำที่สอง
6A สีดำ 6A สีดำตัดอันนั้นฮะ
โอเค 5C สีน้ำเงิน
5 5C สีน้ำเงิน
5C สีน้ำเงินก็คือ C เส้นแรกเอ้ยน้ำเงินเส้นแรก
น้ำเงินเส้นแรก ผ่านไปฮะ
ไม่ใช่ อ๋อน้ำเงินเส้นที่สองไม่ใช่เมื่อกี้เส้นที่สองโทษที
<laughs>
ตัดนะ
ตัดครับตัดถ้างั้นนะ
เพราะว่าด่านแรกมันเป็น 2C สีน้ำเงินเนี่ยลืมขอโทษ
อ๋อโอเคผม
โอเคเดี๋ยวถ้าเกิดจำไม่ได้เดี๋ยวผมขึ้นไปทวนได้มันจะกลับไปได้อยู่
อืมโอเคครับ
โอเคต่อไป 7A สีดำ เส้นที่ 3
อืม 7A สีดำเส้นที่สาม อ่า ไม่ต้องตัดฮะ
โอเค 8B สีน้ำเงินเส้นที่3เหมือนกัน
8B สีน้ำเงิน ตัดมันฮะ
โอเค ผ่านสุดท้ายแล้ว 10B สีแดงเส้นแรก
10B สีแดง ไม่ต้องตัดฮะ
โอเค 11B สีน้ำเงินเส้นที่เท่าไหร่วะ4เส้นที่4
11B สีน้ำเงินเส้นที่สี่ ไม่ต้องตัดฮะ
12B สีน้ำเงินเส้นที่5
2B สีน้ำเงินเส้นที่ห้าตัดมันฮะ
รอด
ว้าว้า
โอเค
ว้า
ต่อไปเป็นตัวเลข2 นาทีครึ่งชิบหายแล้ว
โอเคงั้นมาเล่นกันนั่นเลย
เดี๋ยวเลข1หน้าจอเลข1
หน้าจอเลขหนึ่งกดลำดับสองฮะ
ระดับ2คือเลข1โอเค
โอเค
ต่อไป เลข2หน้าจอ
เลขสองหน้าจอกด เลขเดียวกันแรกฮะ
เลข1โอเคตำแหน่งเดิมตำแหน่งที่2เลข1เหมือนกัน
โอเค
ต่อไปเลข3
เลขสามกดปุ่มลำดับสามตอนนี้ฮะ
ลำดับ3ก็เลข1เหมือนกันโอเค
โอเคง่ายอยู่
ต่อไป เลข3
เลขสามกดปุ่ม ตำแหน่งเดียวกับสอง
ตำแหน่งเดียวกับตำแหน่งเดียวกับด่าน2เหรอ
ฮะ
โอเคก็คือเลข1เหมือนกันหมดเลย
โอ้โหน่าจะง่ายอย่างเงี้ยหนึ่งอะ
สุดท้ายเลข1หน้าจอเลข1
เลขหนึ่ง กดปุ่มเลขเดียวกันหนึ่งคือหนึ่งแน่นอนอย่างนี้
1แน่นอนถูกต้องโอเคนาทีครึ่งสายไฟ5สาย
โอ้ง่ายเลย โอเคไหลไปห้าสายโอเคครับ
น้ำเงินเหลืองเหลืองดำเหลือง
น้ำเงินเหลืองเหลืองดำเหลือง
ใช่ ลุ้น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  เวลาอยู่ใกล้ๆด้วย
อืม อ่า เออ อืม ตัดเส้นแรก
เส้นแรก
ว้า <laughs> ได้ยินเสียง <laughs> ไอ้เหี้ย
genius เลย รอดแล้ว โอ้โห
เป็นไปได้ไอ้เหี้ย
เป็นไปได้
work กว่าที่คิด
เฮ้ย <laughs> แท็กทีมคุณแบงค์นี่สุดยอดเลย
อืมโอเค
รู้สึกไม่ต้องฝากอะไรก่อนตายบ่อย
เออ แต่โอ้โหมึนๆแต่ว่าโอ้โหรอดไปได้โอ้โหโอเค <laughs> T H E S E
S เหรอ
T H E S E ครับ
S ผมไม่มี S ว่ะ
อุ้ย
คุณแบงค์
ฮะ
ฝากแกงกระจ๋าด้วย
เกยแล้วเหรอ